พอเห็นทิศทางของค่าเงินบาทตรงนี้นะคะว่าจะมีโอกาสอ่อนค่าได้อีกน่าจะส่งผลดีต่อส่งออกค่ะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาส่งออกของไทยนะคะเจอปัญหาค่ะเรื่องของการแข่งขันด้วยเรื่องของเศรษฐกิจภายในประเทศด้วยจะเห็นตัวเลขนะคะว่าในช่วง3ปีที่ผ่านมาตัวเลขส่งออกของไทยเนี่ยไม่ค่อยดีล่าสุดเองก็เพิ่งจะติดลบไป 8% ในช่วงเดือนเมษายนในช่วงของไทยที่ไม่ดีแต่ปรากฏว่าประเทศอื่นๆที่อยู่รอบข้างเราอย่างเวียดนามค่ะกับโตวันโตคืนโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจและเขาก็ผลักดันเรื่องการส่งออกมากขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานพิเศษตรงนี้ค่ะเพราะว่าเขามีการระบุออกมานะคะว่าโอกาสที่เวียดนามจะแซงการส่งออกของไทยในรอบ5ปีไปถึง2เท่าสูงเลยทีเดียวค่ะในช่วงของเวียดนามนะคะมีโอกาสแซงไทยเรื่องการส่งออกค่ะ
การส่งออกของไทยติดลบ 8% ในเดือนเมษายน ดับฝันรัฐบาลที่จะเห็นการส่งออกเป็นบวกในปีนี้ หลังจากที่การส่งออกติดลบอย่างต่อเนื่องมาแล้ว 3 ปี ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ดร.วิรไทสันติประภพ แม้จะออกมาชี้แจงว่าการส่งออกต้องดูอีกหลายเดือน แต่ผู้ว่าก็ยอมรับว่าการส่งออกของไทยน่าจะติดลบประมาณ 2% ในขณะที่การส่งออกของไทยกำลังย่ำแย่ การส่งออกของเวียดนามกลับดีวันดีคืน ธนาคารพัฒนาเอเชียคาดว่าการส่งออกเวียดนามจะขยายตัว 10% ในปีนี้ และเพิ่มเป็น 14% ในปีหน้า การส่งออกของเวียดนามต่อเดือนมูลค่าประมาณ 12,000 ถึง 14,000 ล้านดอลลาร์ เทียบกับของไทยประมาณเดือนละ 15,000 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่การส่งออกของไทยมีแนวโน้มลดลง แต่เวียดนามมีแนวโน้มเพิ่ม ทำให้นายธารบดีซึ่งอดิชัยวิทย์ ผู้จัดการทั่วไปธนาคารกรุงเทพสาขาโฮจิมินห์เชื่อว่าการส่งออกของเวียดนามอาจจะแซงหน้าไทยในปีนี้ และโตเป็น2เท่าของการส่งออกไทยในอีก 5 ปีข้างหน้า
ค่าแรงถูกกว่า ต้นทุนการผลิตต่างๆ ค่าไฟค่าน้ำถูกกว่านะครับ ค่าแรงถูกกว่าหาแรงงานง่ายกว่า raw material ทางการเกษตรก็หาง่ายกว่า เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราแข่งกับเวียดนามเนี่ยน่ากลัวมากก็คือ เราไม่ได้อยู่ใน TPP เนี่ยเวลาที่เราส่งออกไปประเทศเหล่านั้นเนี่ยเราก็จะโดน ภาษีนำเข้า แต่เวียดนามต้นทุนถูกกว่าแถมไม่มีภาษีนำเข้า มันจะยิ่งทำให้การส่งออกของประเทศไทยเนี่ยได้รับผลกระทบมากขึ้นในอนาคตครับ2-3 ปีที่ผ่านมาเวียดนามส่งออกโตปีละ 10%ทุกปีในขณะที่เมืองไทยเนี่ยทรุดลงทรุดลงเรื่อยๆ แล้วเขา forecast ไว้ว่าในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยครับการส่งออกของเวียดนามเนี่ยจะเป็น 2 เท่าของเมืองไทย ในปัจจุบัน ซึ่งก็เพราะว่าเวียดนามเนี่ยจะได้รับผลดีจาก TPP กับ FTA ของยุโรปซึ่งเป็นตลาดหลักของโลกครับ
การส่งออกของไทยล้อไปกับเศรษฐกิจที่มีการขยายตัวน้อย ในขณะที่เศรษฐกิจโดยรวมของเวียดนามก็เติบโตสูงกว่าประเทศไทย โดยปีนี้คาดว่าจะโตเกือบถึง 7% ในขณะที่ไทยอาจจะโตเพียงแค่ 3% ข้อตกลงการค้าเสรีที่เวียดนามเร่งทำกับประเทศคู่ค้าหลายๆประเทศเป็นปัจจัยหนุนที่สำคัญ เช่นการค้าเสรีกับยุโรปและ TPP ทำให้ดึงดูดการลงทุนเข้าประเทศ และการลงทุนส่วนใหญ่ทำเพื่อผลิตสินค้าส่งออก ด้านคนเวียดนามเอง นายเหงียนดิ่นดุย ผู้อำนวยการวิจัยกองทุนบาเวียด แสดงความพอใจกับเศรษฐกิจปัจจุบัน แต่เป็นห่วงในระยะยาว โดยเฉพาะบริษัทของคนเวียดนามที่อาจจะสู้กับบริษัทต่างชาติไม่ได้
After joining TPP, I hope this GDP growth will be more higher than now. Resource allocation is often allocate for the state-owned sector, and for foreign investment sector, they have some advantages about the tax and the real estate renting fee. So now the private sector is weak, I think so. For Vietnamese startup, I think that we have some small group based in Hanoi and Ho Chi Minh City.
ในขณะที่ไทยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนักกับโลกตะวันตก แต่เวียดนามกลับสร้างความสัมพันธ์อย่างแนบแน่นกับสหภาพยุโรปและสหรัฐ ซึ่งเป็นตลาดส่งออกสำคัญของไทย การมาเยือนเวียดนามของประธานาธิบดีโอบามาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ตอกย้ำว่าไทยมีโอกาสสูงที่จะเสียส่วนแบ่งตลาดในประเทศตะวันตกให้กับเวียดนาม
เมื่อก่อนนะคะเราสามารถส่งออกได้เป็นอันดับต้นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นสินค้าการเกษตรแต่ตอนนี้หลายประเทศค่ะผลักดันตนเองขึ้นมาเทียบเท่ากับไทยแล้วก็ต้องมาปรับปรุงเรื่องของสินค้าและก็การตลาดที่มากขึ้นสำหรับประเทศไทยด้วยนะคะ